พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปุถุชนที่มิได้มีการสดับในคำของตถาคตไม่อาจที่จะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับ มันละเอียดมาก แต่เขาจะเบื่อหน่ายได้บ้างในร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ปุถุชนเนี่ยเบื่อร่างกายได้บ้าง เพราะเมื่อเวลาผ่านไป 40 50 60 70 ปี 100 ปี ร่างกายเนี่ยมันแสดงความเสื่อมให้เห็น ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับจึงอาจเบื่อหน่ายได้บ้าง แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ไม่อาจเบื่อหน่ายได้เลย เพราะสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนทียิบตลอดเลย นี่คือความหลงของสัตว์ ที่ทำให้เราต้อง เกิดแก่เจ็บตายท่องเที่ยวในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ตัวพระเจ้าเองก็เหมือนกัน บอกพระพุทธเจ้าบอกเรา และพวกเธอทั้งหลายต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่ง อริยสัจทั้งสี่ ไม่รู้อริยสัจสี่อย่างเดียวทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้แหละ เลยทำให้เราท่องเที่ยวกันไป ตลอดกาลยืดยาวนาน นั้นถ้าเรารู้ปุ๊บก็สังสารวัฏก็หยุดได้